โอเค ขอสวัสดีนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hmutu Channel นะครับอ่า วันนี้นะครับผม ผมจะพาทุกคนมาจับนะฮะ เจ้า Tapejara แสงนั่นเองนะฮะ ถามว่าเฮ้ยพี่ dungeon ทาเปมันมาแล้วเหรอนะฮะ จริงๆยังไม่มานะครับ แต่ว่าผมมีชิปที่ว่าเก็บไว้นานแล้วแหละนะฮะ ก็แช่ไว้นะครับผม เนาะ อ่า จริงๆว่าเอ่อชิปตัวเนี้ยนะฮะ มันเอ่อเกือบจะหมดอายุแล้วนะครับ ผมไปเห็นพอดีก็เลยเอามาแช่ทิ้งไว้นะครับเนาะ <laughs> เออ มันก็เลยยังพอใช้ได้นะครับผม โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนะฮะ มีคนถามนะว่าพี่จะทำบูตอนต่อหรือเปล่านะครับผมสำหรับบูตอนเราก็จะทำกันต่อนะ ไม่มีการหยุดนะครับผมทำไมถึงเริ่มซีรีส์ใหม่นะครับ เพราะว่าซีรีส์ใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่เอ่อเวลาว่างๆ เวลาผมเวลาน้อยเนี่ย ผมก็สามารถทำได้นะฮะ เนื่องด้วยจากมันเป็น easy นะครับผมอ่าของ craft นู่นนี่นั่น มันใช้น้อยนะครับ เวลาจะจับสัตว์หรือเวลาจะสร้างบ้านหรือเวลาจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็ ต้องการที่จะเล่นแบบ survival นะครับ ก็คือเอาชีวิตรอด part ต่อ part กันเลย ไม่มี พักหรือว่าฟาร์มนอกรอบนะครับ ผมก็มีเท่าไหนคุณผู้ชมก็จะเห็นเท่านั้นนะครับ ผมก็จะต่อต่อกันเป็น part part ไปเลยนะครับ มีเวลาน้อยผมก็อาจจะทำสัก ยี่สิบ นาที สิบห้า นาทีอะไรเงี้ย มันก็ยังมีคอนเทนต์มีอะไรให้ได้ทำนะครับผม แต่ถ้าเป็นบูตอนเนี่ยนะฮะ การที่คุณจะหา อานขี่สัตว์สักตัวหนึ่งจริงๆมันก็ใช้แบบ standard ได้ แต่ว่ามันไม่อลังการเนี่ยผม <laughs> อย่างบูตอนเนี่ยผมจะจับทาเปสักตัวหนึ่งผมก็อยากได้อานที่มันสวยๆ เช่นอานเทคอย่างเงี้ยก็ต้อง ไปวิ่งหาบูปรินหรือว่าไปหาในกล่อง saddle ของเอ่อ dungeon นะครับผมก็อยากให้มันแบบไหนๆเราทำอลังการมาแล้วนะครับผมสำหรับบูตอนเนาะแต่ใน Hardcore Easy เนี่ยเราจะทำกันแบบง่ายๆนะฮะอย่างเช่นการจับสัตว์เนี่ยคลิปบงคลิปบงไม่ต้องมีไม่ต้องใช้นะครับผมมีอะไรใกล้ตัวใช้อันนั้นนะฮะอ่าอย่างสมมติผมจะจับ raptor เนี่ยผมมีเนื้อเนี่ยไปตีเอาเนื้อจากเต่าเนี่ยผมจับที่เต่าเลยนะครับผม <laughs> ไม่ใช่จับที่เต่าเอาเนื้อจากเต่ามาจับเลยนะครับผมก็จะเน้นแบบง่ายๆเอาชีวิตรอดจริงๆนะครับผมในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่มีใครไปทำ kibble เพื่อไปจับสัตว์หรอกนะครับผมแล้วก็ในชีวิตจริงไม่มีใครไปจับสัตว์แบบนั้นได้นะฮะก็คิดซะว่ากึ่ง survival นะครับผมกึ่ง อิงแบบแนวชีวิตจริง แต่ว่าทำแบบง่ายๆนะครับผมง่ายๆเนาะมีเวลาน้อยๆก็ทำกันได้เนาะไม่อยากห่างหายไปจากช่องนานนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะลืมหน้าค่าตากันนะ <laughs> เออก็ว่ากันไปนะครับผมผิดพลาดประการใดหรือไม่ชอบก็ต้องขออภัยนะครับส่วน dungeon หรืออะไรที่อย่างเช่นสร้างบ้านที่เกาะเสียพระจันทร์หรือว่าต้องการจับสัตว์ที่มันเลเวลสูงๆก็ยังมีให้เห็นกันในบูตอนอยู่แน่นอนนะครับผมไม่ขาดแน่นอนพอมีเวลาปุ๊บถ้ามีเวลาเยอะๆผมก็จะมาทำเป็นคลิปของบูตอนนะครับเนาะอ่าแต่ว่าในเรื่องของการสร้างบ้านที่เกาะเสียพระจันทร์จริงๆผมว่าจะทำแต่ว่าต้องขออภัยกันจริงๆนะครับเวลาว่างไม่มีนะครับก็เลยไม่ได้ทำเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับแต่แต่เตรียมของของก็เตรียมไว้จนพร้อมแล้วแต่ก็ <laughs> ยังไม่ได้ลงมือสร้างเลยนะครับเนาะเพราะว่าการจะสร้างบ้านหลังนึงก็ ใช้เวลาคิดเยอะแล้วก็เวลาทำคลิปเยอะก็แล้วก็ตัดอีกมันก็ค่อนข้างใช้เวลานานนะสำหรับผมนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะครับเนาะอ่าเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างนั้นถ้าเราไม่มีคลิปตรงนั้นให้คุณผู้ชมดูเราเอาเป็นคลิปแบบง่ายๆ easy easy ให้ดูแบบสนุกสนานกันก่อนไหมอะไรเงี้ยก็เลยคิดเป็น ARK Hardcore Easy ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเวลาตายแล้วเลเวลเราดีดกลับมาเหลือสิบเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้เราแบบมีแรงฮึดเพื่อไปฟาร์มเลเวลใหม่นะฮะเออมันก็จะสนุกตรงนั้นนะครับเนาะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนพี่ทาเปนะครับให้เป็นทาเปแสงนะฮะเออก็คือเราจะเก็บเขาใส่ชิปไปนะเราจะให้เขาพักนะครับผมหลังจากที่เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่ part แรกๆนะพี่ทาเปตัวนี้นะครับเนาะอ่าแล้วพอเอ่อเราเก็บเขาแล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นตัว dungeon ก็คือตัวใหม่นะครับที่มันมีความวิบวับมากกว่าแล้วก็ status ที่ดีกว่านะครับเนาะอ่าเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยของ dungeon เนี่ยผมได้คัดสรรชิปที่เอ่อมีเลเวลถึง สี่ร้อยห้าสิบ กันมาเลยทีเดียวนะครับเนาะอ่าเวลาจับ status มันก็ถ้าไม่ถ้าไม่ไปยิงมันแบบ taming effect หลุดนะ <laughs> มันก็จะได้ status ที่ดีกว่าเจ้าตัวนี้แน่นอนนะครับเนาะอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอใช้ทั้งอานขี่ทั้งอะไรของเจ้าทาเปตัวนี้เลยนะอ่าก่อนอื่นก่อนอ่าที่เราจะมาเก็บสัตว์ใส่ชิปนะครับผมเราก็ไปจัดอ่าทาเป dungeon กันเลยนะครับอ่าแล้วก็เฮ้ยพี่เคว่ะพี่เคจะเอาว่ะทุกคนได้ดิมาดิมาดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดอะไรเนี่ยกูติดต้นไม้อีบ้าเอ้ยเฮ้ยเรียบร้อยครับผม <laughs> อยากห้าวนักสองดอกก็ดับไปดิเออเลเวลร้อยห้านะครับเดี๋ยวเอาไปเป็นอาหารพี่หมึกเลยโธ่นะฮะเออทำเป็นห้าวนะครับโอเคนะสำหรับอันขี่ทาเปนะครับได้ในเลเวลห้าสิบห้านะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะอ่าก็พิมพ์ไปเลยนะครับผมทาเปนะอ่าขึ้นมาปั๊บนี่อันเดียวเลยนะฮะใช้ ยี่สิบเอ็ด engram ในการ craft นะครับผม craft ได้ที่โต๊ะ smithy นะครับอ่าแล้วก็ของที่เขาชอบกินก็จะเป็น kibble นะของเจ้าอโลซอรัสนะครับนี่เลยผมได้เตรียมมาถึง ห้า อันกันเลยทีเดียวนะครับเนาะเออนะฮะแล้วก็เป็น taming effect เอ้ยไม่ใช่ taming effect เป็นยา tame คูณสิบนะฮะหรือว่าใครจะใช้เป็นยา tame คูณสิบห้าก็ได้นะถ้าใครรวยจัดนะครับผมก็ใช้เป็นยา tame คูณสิบห้าตัวนี้ไปเลยนะครับโอเคนะฮะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือโบล่านะครับผมแล้วก็กระสุนยาสลบนะฮะใครจะใช้เป็นแบบปืนหรือจะใช้เป็นแบบธนูแบบผมก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมนะฮะ Biotoxic นะครับซึ่งผมเตรียมมาไว้ที่เจ้าทาเปตัวนู้นแล้วนะครับผมเนาะอ่ะโอเคเรามาดูกันเลยนะครับวิธีการจับง่ายๆนะฮะวันนี้เราจะพาไปจับทั้งตัว dungeon นะครับแล้วก็จะพาไปไปหาจับตัวป่าด้วยนะครับอ่าก็คืออาจจะไม่ได้จับนะครับเจ้าตัวป่าเนี่ยก็คือจะทำการล็อกแล้วก็ทำให้มันสลบให้คุณผู้ชมดูนะเวลาเราอยากได้ทาเปเพื่อมาจับนกยักษ์หรือเอามาจับอะไรเงี้ยเราจะได้ไปดูวิธีจำจับตัวป่ากันแบบง่ายๆนะครับผมโอเคจัดไปนะครับ Tapejara เลเวลสี่ร้อยห้าสิบนะฮะใช้ amber ในการชุบสิบสอง amber นะครับผมเรียกมันเลยอ่ะนะครับผมจัดไป มาควงเลยนะฮะจังหวะนี้ อ่า ปราบเขาให้นะฮะอ่าเราต้องรีบขว้างนะครับเพราะว่าเขาขี้ตกใจเนาะตัวนี้เดี๋ยวดูค่าสลบก่อนนะครับค่าสลบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับผมก็เดี๋ยวจัดไปแบบระมัดระวังแล้วกันยิงหัว ยิงหัวสักสามนัดอ่าสักสามนัดเดี๋ยวดูค่าสลบอุ้ยอุ้ยพอดีเลยว่ะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหเกือบไปนะเนี่ย <laughs> เออถ้าเกินนี่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว Taming Effect หลุดนะฮะ ตอนนี้ก็เลเวลสี่ร้อยห้าสิบนะครับ Taming Effect ยังที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะฮะอ่าถ้าจับได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลเวลก็บวกไปอีกสอง ห้า อ่า สอง สอง ห้านะครับอ่า ก็น่าจะได้สักหกร้อยกว่านะโอ้โห เดี๋ยวต้องเปิดดูก่อนนะครับ Invent เดิมๆนะครับผมก็จะอยู่ที่เลือด สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับแล้วก็ stamina มาที่ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะฮะอย่างที่บอกนะครับทาเปในโหมด Brutal เนี่ยหรือว่าสัตว์ในโหมด Brutal เนี่ย stamina สูงนะครับผมใช้งานได้จริงนะครับนะเออแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยการจับที่ยากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยมาที่ หกร้อยแปดสิบหกจุดสี่ นะครับผม damage เดิมๆ สี่ร้อยสามสิบห้า นะครับผม Movement Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผมได้เลือกนะถ้าใครอยากได้สีเข้มๆนะฮะให้เข้าไปใน dungeon แล้วก็ดูดีๆนะครับผมเนาะอาจจะสังเกตง่ายๆก็เดี๋ยวผมถอด skin ก่อน <laughs> มีน้องบอกว่าเฮ้ยพี่เข้าไปใน dungeon มืดพี่ก็ใส่ skin หรือว่าถือ torch สิอ่าผมผมลองทำแล้วนะครับลองทำทุกอย่างแล้วอ่าสรุปมันเป็น bug ของ iOS นะครับ Android จะไม่เป็นนะครับเนาะอ่ามันไม่หายนะครับผม <laughs> เออก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอีกกี่ดันนะภาวนาว่าให้มันเป็นแค่ดันนี้ดันเดียวนะครับผมเนาะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตมานะครับผมก็เคยเป็นครั้งหนึ่งแล้วก็อัปเดตแล้วมันหายนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตมาก็เลยกลัวนะครับว่าดันต่อไปเนี่ยมันจะยากนะครับถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันมันมันอัดยากแล้วก็มาคนดูก็อาจจะแบบเฮ้ยมันมืดไปอะไรเงี้ยอาจจะไม่มันนะครับเนาะอ่า จะสังเกตได้ว่า Tapejara ผมเนี่ยมันสีแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับก็ให้สังเกตตรงหงอนนะเนี่ยตรงหงอนนะครับอ่าตรงหงอนเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันนะฮะอ่าเนี่ยมันเหลืองมันก็จะเหลืองทั้งหมดเลยนะทุกคนอ่านี่เลยนะครับเนาะอ่า แล้วก็ตัวเนี่ยจะเข้มๆเนาะให้หาตัวเข้มๆนะใครอยากได้สีเข้มๆนะครับให้หาตัวเข้มๆนะแล้วค่อยฆ่าเอาชิปมันมานะฮะมันจะมีตัวสีอ่อนด้วยนะสีมันจะแบบไม่เปลี่ยนไปแบบเข้มขนาดเนี้ยนะฮะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเราไปเก็บพี่ทาเปตัวเดิมเข้าชิปด้วยนะเออ ถ้ากระตุกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ <laughs> อากาศมันร้อนนะครับอากาศมันร้อนนะโอเคนะฮะก่อนที่จะเก็บทาเปเข้าชิปนะครับเราก็ต้องเก็บของในตัวเข้ามาให้หมดนะในที่นี้ผมจะกด take all ด้วยนะครับถ้าคุณไม่เก็บชิปของเขาเข้ามาในตัวเราเนี่ยนะฮะ ก็จะไม่สามารถเก็บเขาเข้าชิปได้นะแล้วก็ต้องใช้ element จำนวนหนึ่ง element ด้วยนะครับเนาะเออโอเคเดี๋ยวผมกด take all มาเลยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดใช้หนึ่งนะแล้วก็ตรวจสอบด้วยนะครับว่ามีปลอกคอหรือเปล่าถ้ามีให้ถอดออกแล้วก็มีที่ขี่หรือเปล่าถ้ามีให้ถอดออกแล้วเก็บมา ที่ตัวเรานะครับอ่าทีนี้ก็จะว่างเปล่าแล้วนะอ่ะนะครับผมแล้วก็พี่ตาเปของเราเนี่ยก็อยู่มาตั้งแต่ part แรกๆนะตัวนี้บอกบอกตรงว่าสวยมากนะเป็นสีที่แบบเท่จัดนะครับเท่จัด <laughs> อ่าแต่วันหนึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับผมเราก็จะขอเก็บเขาไว้นะครับในชิปเนาะถ้าคิดถึงแล้วก็เราจะสามารถเอามาชุบแล้วก็มาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับ อ่าพี่ทาเปนะฮะวันนี้เราจะต้องลากันแล้วนะเพื่อจะให้น้องได้เกิดบ้างนะครับผมเออ <laughs> จังหวะนี้นะครับผมกดไปที่รูปหัวกะโหลกนะฮะอ่าแล้วก็จะขึ้นมาหน้าแถบแบบนี้นะฮะก็จะบอกเลเวลบอกสถานะต่างๆของเจ้าทาเปนะครับเออโอเคนะฮะให้กดไปที่นะครับผม Chronicle นะครับผมอ่า Chronicle นะไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะนะ โอเคนะฮะขึ้นมาแล้วนะครับผมก็อ่าก็ถามว่าคุณแน่ใจหรือนะครับผมว่าจะเก็บนะฮะเอ่อเจ้าทาเปตัวเนี้ยนะฮะไว้ในชิปนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่านะอ่าก็ประมาณว่าแน่ใจแล้วเหรอนะครับผม Are you sure นะครับผมโอเค ก็แน่ใจสินะครับผมก็กด accept ไปนะครับผมปึ๊บนะฮะอ่าก็จะเสีย element ไปหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็จะวาร์ปเข้ามานะอ่าฟึบหายไปแล้วนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชิปทาเปของเราเมื่อเมื่อตะกี้นะอ่าก็จะกลายเป็นชิปนี่นะฮะไม่มีวันหมดอายุนะครับผมสามารถเก็บได้ตลอดกาลใครสัตว์เต็มเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องการปล่อยเฮ้ยจับตัวนี้จับมายากอ่ะแต่อยากเปลี่ยนสัตว์ให้เป็นสัตว์แสงหรือว่าเฮ้ยบัตรมันเต็มแล้วอ่ะอยากจับสัตว์เพิ่มแต่ว่าทำไงดีนะฮะก็สามารถเก็บใส่ชิปได้นะฮะเออเราคิดถึงเขาตอนไหนแล้วก็เอามาชุบนะฮะเออโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับพี่ทาเปนะฮะอ่านี่ผมก็ได้เก็บใส่ชิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าราคาในการชุบก็จะถูกหน่อยนะครับผมสอง amber นะถามว่าชุบแล้วเราต้องจับเหมือนเดิมไหมไม่ต้องนะครับผมชุบแล้วเขาจะเป็นของเราเลยแล้วก็ใส่ที่ขี่ขี่ไปเลยนะฮะอ่าในที่นี้ต้องขอบอกก่อนนะครับสัตว์ที่จะทำแบบนี้แล้วอ่าเขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์เดิมๆก็จะอยู่เนี่ยนะฮะก็จะเป็นพวกสัตว์ทั่วไปเนาะแต่ว่าเมกาโลนะครับแมงมุมตะขาบนะครับไอ้พวกที่สัตว์ที่มันล่องหนสัตว์พิเศษอะไรพวกเนี้ยนะฮะ พยายามอย่าเก็บลงชิปนะครับผมเพราะว่าถ้าชุบเขาออกมาแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์พวกนั้นจะหายไปแมงมุมจากที่เคยลงถ้ำเยติได้ก็จะไม่สามารถลงได้นะครับเนาะอ่าอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับเนาะเออโอเคนะครับสำหรับเจ้าทาเปแสงของเราหิวหรือยังเออเดี๋ยวเราเพิ่มยาสลบให้เขาไปก่อนนะ ใช้เป็น biotoxic อุ้ยเป็นหิวช้าจังเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย หิวช้าจังหิวช้าจัง โอเค โอเคครับทุกคนแล้วก็ผ่านไปหนึ่งคืนเต็มๆนะฮะอ่า รู้สึกว่ามันจะยังไม่ค่อยหิวเลยนะครับมันหิวยากจังเลยอะทุกคนมันกินมานิดเดียวเองอะเอ้ยมันไม่ใช่มันกิน ค่าหิวมันลดมานิดเดียวเองอะ อย่างว่าอ่าไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมลองใส่ไปเลยนะจัดไปเทมคูณสิบนะครับแล้วก็ kibble ของเจ้าอัลโลซอรัสนะครับ จัดไปปั๊บสองคำปั๊บติดเลยโอ้โหมามามาเดี๋ยวกินเพลินแม่ กินเพลินนะเราอ่ะ <laughs> เออตอนนี้ก็ได้มาในเลเวลหกร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับอ่านี่เลย เป็นไง สีแจ่มไหมครับทุกคน สีเข้มมากอ่ะ เออ <laughs> นะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ที่เอ่อปลอกคอไป นี่ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนใส่ปลอกคอเรามาดูค่า stat เดิมๆนะครับ ค่า stat เดิมๆ เลือดดีดไปที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบจุดสาม นะครับผม stamina ไปที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็น้ำหนักนี่ โอ้โห แปดร้อยหกสิบสี่ นะครับ จุดหกนะ damage ไปที่ แปดร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ นะ อู้แรงนะครับ <laughs> แล้วก็ speed ไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมใส่ในปลอกคอไปด้วย โอ้โห หนึ่งร้อยหกสิบสาม กันเลยนะ ตัวนี้เพิ่ม speed นะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวใส่เป็นชุดเทคให้ด้วยนะ โอ้โห เท่จัดนะครับผม ว้าว นี่ เป็นไง แจ่มเลยนะครับผม Tapejara Dungeon นะ ว้าว สีสวยนะครับ แหม เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะ อ่า ตัวนี้ยังไม่ได้อัพอะไรนะครับเนาะ อ่า สีก็จะเข้มๆหน่อยนะครับเนาะ แต่ว่าสีตัวไม่สวยเนี่ย เดี๋ยวเราไปกิน เอ่อ ไปกินผง amber ได้นะ อ่า protein dust ในการแบบช่วยให้สีมันเปลี่ยนนะครับ โอเคนะฮะสำหรับ Tapejara ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ถามว่า เออ เนี่ย มันมีกี่ที่นั่งนะ มีสามที่นั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบินสูงๆให้ดูก่อนนะทุกคน อ่า เดี๋ยวผมจะบินสูงๆให้ดูก่อนนะครับ อ่า เนี่ย เราบินมาสูงๆเนี่ย เวลาเรากดสลับที่นั่งเนี่ย เราจะไม่หล่นนะครับเนาะ เราจะไม่หล่นนะ นี่ สามารถนั่งแล้วก็ใช้ปืนหรือว่าธนูได้เลยนะฮะ อ่า ทีเนี้ยนะครับ พอเราบินไม่สูงมากเนี่ยนะฮะ มันจะตกนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดูนะ อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บเนี่ย อ้าว ไม่หล่นว่ะเฮ้ย อ๋อ นี่มันตามผมอยู่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ ผมมันตามผมอยู่นะ อ่า นี่มันตามผมอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค ต้อง stop ก่อนนะ นี่ stop ก่อน นี่ในในสถานะปกตินะฮะ ถ้าถ้ามันต่ำมากอย่างเช่นตรงเนี้ย เราเปลี่ยนสลับที่นั่งปุ๊บ มันจะบินลงข้างล่างทันทีเลยนะครับเนาะ อ่า เพื่อจอดนะครับ อ่า แต่ถ้านะครับผมว่าถ้าเกิดใครเนี่ยนะฮะ ใครเนี่ยนะฮะ ต้องการให้เขาตาม อย่างเช่น เฮ้ย เราจะไปจับนกยักษ์เนี่ย เราจะใช้ Tapejara ยังไงให้มันแบบอยู่ในมุมต่ำ หรือว่า เฮ้ย เราจะใช้ Tapejara เนี่ยจับกีก้ายังไงนะครับ ในเมื่อถ้ามันบินต่ำปุ๊บมันตกมากีก้ากัดตายแน่นอนนะครับ ก็ให้นะครับผมเป่าให้เขาตามนะ อ่า ในที่นี้ผมจะ save ตัวนี้เป็นระดับ low นะฮะ อ่า following เนี่ยนะฮะ ให้เป็นระดับ low ให้เขาแบบตามเราใกล้ชิดนะ อ่า แล้วก็กดให้เขาตามนะครับ เป็น follow นะ ปุ๊บ แล้วก็เช็ค เช็คดูที่สถานะชื่อของเขาก็จะเป็น follow นะฮะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าจริงๆเราใช้เป็น medium ก็ได้นะครับผม ถ้าใช้เป็น low เนี่ยมันจะบินตามเราอย่างเงี้ยตลอดเวลานะฮะ อ่า ทีเนี้ยระดับต่ำแค่เนี้ยเดี๋ยวผมกดสลับให้ดูนะฮะ นี่ ไม่มีร่วงครับผม นี่ต่ำมากเลยนะทุกคน ไม่มีร่วงเลยนะฮะ อ่า แล้วก็นี่นั่งได้ทุกที่นั่งนะ ข้างหลังก็ได้นี่ เราจะใช้อย่างนี้ เอาไว้ยิงก็ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใช้สำหรับยิงอะไรเดีย ยิงสามเขาตัวนี้แล้วกัน อ่า <laughs> แล้วก็ตามประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บนี่ที่นั่งหลังสุดนะครับแล้วก็ใช้ธนูในการยิงได้เลยนะป๊าบเขาให้ เฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้ลืมเป่า passive เอ เออ เดี๋ยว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 ต้องเป่า passive ด้วยนะครับผมในการเอ่อจับสัตว์เนี่ยนะ <laughs> ลืมบอกไปนะครับผมไม่งั้น เดี๋ยวโดนเอ่อตีนะฮะเออเดี๋ยวมันจะไปตีเขานะฮะเออเวลาเรายิงเนี่ย นี่นะครับแล้วก็เราก็ใช้จับสัตว์ได้แบบสบายใจเลยนะนี่ตามเขาเดสมอลลี่ไปแล้วครับอ่าไม่ใช่ตาย ไม่ <laughs> ใช่ตายดิสลบเออนี่นะครับแล้วก็เวลาลงก็กด stop ไปด้วยนะฮะอ่านี่นะครับผมก็สามารถใช้จับสัตว์ได้แบบสบายใจเลยนะครับผมเออโอเคนะฮะก็อย่าลืมปรับ passive กันด้วยนะเมื่อกี้ผมลืมเล่นเอาซะแบบ <laughs> มึงจะลงไป fight กับเขาทำไมเนี่ยเออ บ้าบอนะครับบ้าบอทีนี้นะฮะเดี๋ยวเอ่อเราต้องการเนื้อให้ลูกเรานะครับ อ่ะทีนี้ กินจระเข้ตัวนี้แล้วกันเนาะเออนี่นี่กัดไปกัดไปกัดไปตายไปซะอ่าตามเขาปล่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา Tapejara นะครับผมตัวป่าสักตัวนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปไปทำการล็อกแล้วจับมันให้ดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันครับไป โอเคนะครับผมหลังจากที่ผมหากันอยู่นานนะฮะแต่ก็ไม่เจอนะครับไม่รู้ว่ามันไปไหนกันหมดวันนี้ <laughs> เอาเป็นว่านะครับผมวิธีการที่จะจับ Tapejara นะฮะก็คือถ้าเราเห็นเขาในระยะไกลนะฮะก็ให้ใช้โบล่านะครับผมนี่ปั่นไปตั้งแต่ระยะไกลนะแล้วก็ค่อยๆย่องแล้วก็วิ่งเข้าไปนะผมพอใกล้ตัวปุ๊บใส่ปึ๊บ เข้าไปนะผมอ่ากะว่าให้โดนมันพอดีนะครับผมมันจะล็อกไว้นะแล้วก็ใช้ธนูยาสลบยิงเข้าไปได้เลยนะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้นะสำหรับใครที่เห็นตัวป่านะฮะแต่ว่าให้เตรียมโบล่าไปสักประมาณ สองสาม อันละกันนะฮะกันเหนียวกันมันหลุดนะครับผม <laughs> เออจริงๆว่าจะสาธิตให้ดูแต่ว่ามันหาไม่เจอนะครับผม <laughs> โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้พามาจับ Tapejara dungeon นะครับผมเนาะอ่าสำหรับน้องที่ขอให้จับนกก็อ่าดู Tapejara ไปก่อนนะครับผม <laughs> หรือไม่ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมว่าอยากให้จับนกตัวไหนเนาะอ่าก็จะได้หาชิปนะครับผมถ้ามีใน dungeon ก็จะหามาจับให้นะถ้าไม่มีใน dungeon เดี๋ยวไปตามหาที่ map ใหญ่ให้นะครับผมเออนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะไขข้อข้องใจนะสำหรับคนที่อยากจะถามว่าเออพี่จะทำ Brutal ต่อไหมหรือว่าพี่จะทำ hardcore อย่างเดียวนะครับก็นั่นแหละนะฮะก็ทำทั้งสองอย่างนะครับผมอ่าอันไหนมีเวลามากอันไหนอยากทำก่อนอย่างเงี้ยก็จะทำนะครับผม <laughs> ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีอาอาการติดขัดหรือว่าไม่คล่องแคล่วยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมเนาะอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ